สวัสดีครับในช่วงเดอะโบก็กลับมาด้วยเกม ARBS กันแล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นการใช้หมัดยักษ์ตีนะครับนะว่าตัวละครตัวไหนนะครับจะไปได้ไกลที่สุดนะครับนะซึ่งแต่ละจุดนะครับก็จะมีพวกปลาพวกสัตว์ประหลาดนะครับนะนี่ไม่ว่าจะเป็นฉลามวาฬนะครับนะ นะครับ แต่อันนี้เราอยู่ใน ชนชั้นสัตว์ทะเลอยู่นะครับนะใครไปได้ไกลสุดคนนั้นก็ ชนะไปนะครับนะอ้าวเริ่มจากพี่โตก่อนเลยนะครับนะติ้งตองติ้งตองพี่โตบอกโอ้ฉันไหวอยู่แล้วเอาล่ะจัดมาเลยขอแบบบ้มบ้มจัดให้นะครับพี่โตบอกโอ้บ้ามันจะแน่สักแค่ไหนเองว่าเอาล่ะฉันจะไปกินเจ้าหมูนี่ โอ้โหพี่โตยังไม่ถึงไหนเลยนะครับนะ ยังไม่ถึงขั้นที่หนึ่งเลยนะครับอ้าวแล้วหมูกูมันโดนอะไรมาวะเนี่ยเอ๊ะอะไรมากูโดนอะไรมาเนี่ยนะครับหมูงง แล้วต่อมาเป็นหมาป่านะหมาป่าบอกกูจะจัดแม่ให้หมดเลยดูเดี๋ยวฉันจะไปให้ได้ที่หนึ่งให้ดูเอาละ เอาละ อะไรวะจับจับ โอ้โหได้เว้ยเฮ้ยมันไปหนึ่งเลยเว้ยเฮ้ยนะครับนะแต่มันตายซะก่อนนะครับมันไม่ได้โดนกินเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาเป็นกอก้อนนะครับกอก้อนบอกโอ้ฉันจะพ่นขี้มูกใส่มันเลยนี่แน่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเอาละมาเลยว้า ว้ากูตายนะครับอะไรของมึงวะเนี่ย เอาละต่อมาใครเป็นแฟนคลับมิโนทอร์ครับมิโนทอร์บอกโอ้เดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูฉันจะไปอันดับที่2ให้เลยนะครับนะ ที่2นะครับที่2นะครับความไกลคือ2นะครับนะเอาละระดับ2โอ้โห โอ้โหยังไม่ถึงระดับหนึ่งเลยนะครับนะปะโท แล้วต่อมาเป็นไฮด้านะครับมังกรห้าหัวนะครับปั๊บมาแล้วนะครับดูซิจะเป็นแน่สักแค่ไหนโอ้โหอยู่ในระดับหมัดเลยนะครับตัวใหญ่นะครับผมว่ายิ่งไปได้ไกลยากนะครับนะ นะครับนะตอนนี้ผมเล่นธีมพวก สัตว์ปลาอยู่นะครับนะพวกปลาอยู่นะครับนะพวกทองทะเลเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเล่นธีมอื่นนะครับนะแต่ไอหมอนี่บอกโอ้ยาอายาอายาโอ้กัดมันกัดมันโอ้โหมือต่อยไม่เข้าเลยนะครับนะถึงแม้จะติดไอพ่นเจสก็ตามนะครับโอ้โหตัวมันใหญ่ไงตอนนี้ไอไฮด้าคงไม่ผ่านเข้ารอบอะไรทั้งสิ้นนะครับนะตอนนี้ในทีมแฟนตาซีนี่มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะที่เข้ารอบนั่นก็คือพี่โตหรือหมาป่าหมาป่าดินะครับนะเอาละต่อมาพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับนะใครจะเข้าโรงแข่งบ้างผมว่าสัตว์เลื้อยคลานน่าจะไม่รอดนะ งูดูก่อนงูก็น่าจะไม่ได้นะครับนะไหนลองได้งูปะจับกัดนะครับนะนี่ งูทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะเพราะว่างูมันต่ำไงมันเลื้อยคลานไงนะครับนะ ผมว่าสัตว์เลื้อยคลานนี่น่าจะไม่เข้ารอบหลายตัวนะครับนะ ลองไอ้นกเทอราดอนดูดินะครับนะเทอราโนดอนนะครับนะเอาละไปกูจะกินหมูกูจะกินหมู กินหมู อ้าวไม่กินดีกว่าเดี๋ยวโดนหมัดนะครับโอ้ฉลาดด้วยบักนี่นะครับนะ อ้าว อะไรของมึงวะเนี่ยเอาไปดิไปเร็วเอาหมูตายเหรอหรือยังไงนะครับทำไมมึงไม่ไปกินล่ะ ผมจะให้มันเอาใหม่นะครับนะงง เอาละมาแล้วฉันมาแล้วฉันตั้งหลักได้แล้ว ตายซะไอ้ โอ้โหอยู่ไหนวะนะครับนะมันบินว่ายอ่ะปะจะมันบินอ้อมโอ้โหมันฉกหมูไปเลยอ่ะนะครับนะไอ้นี่บอก ไปแล้วโชคดีเอาอะไรของมันวะน่ะนะครับนะเอา ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันบินมาแล้วเอา บินตกใต้แมปอีกบักฮานี่ แล้วต่อมาเป็นจระเข้ธรรมดานะครับนะผมจะ up size ให้มันละกันนะครับเนื่องจากมันสัตว์ไร้คานนะครับมันไม่ค่อยที่จะตัว สูงสักเท่าไหร่นะครับนะ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานไงอ่ะโอเคไปมาจับปั๊บจระเข้บอกโอ้มาแล้วหัวเจาะ หัวเจาะโอ้โอ้โหบิดพลังบิดนี่อ๋อโอ้โหตายนะครับมาไม่ผ่านสักตัวเลยไม่ว่าจะ up size แล้วก็ตาม อ่ะ Komodo Dragon แม่มเลยอ่ะ up size ประมาณสัก20มาแล้วแกจะตายแกจะต้องตายนี่โฉบแม่งเลยกินหมูกินหมูงับงับ เอาล่ะเอากูตกเอาตายแอะนะครับโอ้โหสัตว์เลื้อยคลานแม่งไม่รอดสักตัวเลยว่ะคือจุดประสงค์นะครับนะไม่ได้เพื่อกินหมูนะครับนะแล้วชนะแต่จุดประสงค์ก็คือใครไปได้ไกลกว่านะครับคนนั้นแหละชนะนะครับนะแล้วต่อมาไททันโอโบอานะครับอันนี้ก็น่าจะไม่รอดว่ะนะครับนะผมว่านะครับ อ่ะลองดูก็ได้เอาอ่ะไม่ลองก็ไม่รู้ ไททันว่าบอกฉันจะกินหมู อัพเฮ้ยอะไรตีใครตีกูวะเนี่ย หมัดพิฆาตโอ้ยมันจะไปเข้าเอ้ยมันจะไปตีหมูแล้วว่ะเฮ้ยมันจะไปตีหมัดนะครับนะไอ้งู ไททันโอโบอานะครับสัตว์เลื้อยคลานแม่งห่วยแตกทุกตัวเลย ท่านผู้ชมครับสงสัยด่านนี้คงสัตว์เลื้อยคลานคงไม่เหมาะนะครับนะ ดูดินะครับอ่ะ เอาหางไปโดนหนามนะครับตายเลยอู้แม่งกูจะไม่เลิกกูก็ตายแล้วดูพวกมันดิโอ้หางก็ยาวนะครับลำบากเพื่อนตัวก็เตี้ยปะโถ อ่ะเอาใหม่นะครับนะโครงกระดูกปั๊บโอเคมาเผาอินโฟนอลนะครับนะจะเข้ารอบบ้างหรือเปล่าสักตัวหรือว่า อาจจะได้แต้มเยอะนะครับนะไปถึงระดับ2นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครไปถึงนะครับของตัวเกมนะฮะโอเคเอาละ1 2เริ่มฮึบ มาแล้วเว้ยเฮ้ยอ้าวโดนไอพ่นชิบหายอ่ะ มาดิ โอ้โหแม่งไง ไอหมัดยักษ์บ้าฉันจะตีแกเต็มตัวตายได้เลย มาดิมาดิมาจับ อันนี้คือตัวมันนะครับนะโอ้โหไอโครงกระดูกได้เปรียบกับเพื่อนเลยว่ะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอ้โห มันเกินที่เขาตั้งไว้เลยนะครับนะโอ้โหมันไปไหนวะน่ะนะครับ ในนี้นะครับนะมี7ระดับนะครับนะ มันไประดับ13ได้มั้งนะครับนะไอโครงกระดูกนะครับนะ ไปโคตรไกลเลย โอ้ผมว่าโครงกระดูกแม่งเป็นแชมป์แล้วแหละนะครับนะในวันนี้นะครับนะ เอาปอบบ้างนะครับปอบบอกโอ้ไอโครงกระดูกได้แชมป์ ฉันก็ต้องได้โอ้โห โอ้โห Infernal แม่งเก่งทุกตัวนะครับนะ ตัวแรกก็โอ้โหได้อันดับประมาณเลย7ไปแล้วอะนะครับนะตัวอันดับที่2นะครับก็เป็นโอ้โหปอบดาบนะครับนะโอ้โหได้แต้มถึงระดับที่2เลยนะครับนะ แล้วต่อมาผีหัวขาดโอ้โหหรือว่าผีเลอนะครับนะโอ้เอาล่ะฉันจะโยนหัวของฉันอาจจะปัจใจหมูบ้าดิแกตายซะโอ้แม่งสนใจแต่หมูเอาละมาไอ้แขนยักษ์ตัวนี้ฉันจะจัดการมันเอง โอ้โห นะครับไม่รอดกับชาวบ้านเขาว่ะยังไม่ถึง1เลยนะครับนะเกือบถึงแล้ว แล้วต่อมาเป็นหมานรกนะครับนะหมานรกบอกข้านี่แหละจะเป็นที่หนึ่งของเกมนี้ยะฮ่าโอ้โหโดนต่อยอัปเปอร์คัตไปนะครับนะได้แน่ระดับหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะเกือบโดนปลาแซลมอนลุมกินแล้วไหมล่ะ แล้วต่อมาเป็นโกเรมราวาฮ่าฮ่าข้ามาแล้วข้าคือโกเลมราวาข้าจะม้วนให้ดูโอ้โหม้วนเตี่ยมึงดิ เอาไปอยู่แล้วเว้ยโอ้โห Infernal แม่ง เข้ารอบแทบจะทุกคนแล้วนะครับนะตอนนี้หมายถึงว่าเข้าระดับอะ ต่อมาหลอดบอกนี่ฉันโจมตีหมูแบบไม่ต้องเข้าใกล้เอาละอ๋อไอหมูนั่นโอ้ยหมูบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน บักหมูโดนตีออกมานะครับนะบักหมูนี่ไม่นับนะมันเป็นเหมือนตัวรอดนะครับโอ้โหแต่มันไปถึงระดับ7เลยอะนะครับนะส่วนหลอดว่าไงหลอดบอกอ๋อข้าทำลายเครื่องนี้ทิ้งซะมันเป็นเครื่องโง่เอาตกซะงานแอะตายนะครับบักหลอดกูแล้วต่อมาปีศาจโคซารอกฮ่าฮ่าฮ่าข้ามาแล้วย่าฮ่าโอ้โหต่อยคางข้าเอาละ ข้าจะต้องไปถึงอันดับที่1โอ้โหไม่ได้นะครับนะโอเคได้อยู่ลำดับที่1นะครับนะ เลเวลที่1โอ้โหเลเวล7คือแม่งเจอฉลามนะใครลงไปคืนแม่งโดนแดกอ่ะ แล้วต่อมาเป็นสเกิร์ตนะครับนะโอเคซึ่งสเกิร์ตบอกข้าหัวหน้าใหญ่สุดนั่นแปลว่าข้าจะต้องได้อันดับดีที่สุดไม่ใช่หรอกมั้งครับนะยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแย่นะครับบอกไว้ก่อนนะครับสเกิร์ตบอกว่ามาโอ้โห อะไรกันโอ้ โอ้โหแม่งจิ้มกูโอ้โหนะครับสเกิร์ตหัวหน้าใหญ่สุดไปไม่ถึงเลเวลไหนเลยนะครับนะเกมนี้คือมันจะต้องตัวบางหน่อยนะครับนะตัวบางๆตีได้ไกลๆนะครับแบบไอโครงกระดูกนะครับนะแต่โอ้โหผมคิดว่าเผ่า Infernal แม่งชนะแล้วแหละนะครับนะตอนนี้มันไปได้ไกลมากเลยไอโครงกระดูกนะครับนะโอเคตอนนี้เผ่า Infernal ก็นำโด่งนะครับเพราะว่าหลายตัวนะครับเข้ารอบแทบจะหมดทุกคนเลย เอาละครับต่อมาเป็นเผ่ามนุษย์นะครับเผ่ามนุษย์บอกโอ้อาสีมาสาวมาต้นตาเฮ้ยไม่ใช่ข้าไม่ใช่พี่โตแต่ข้าเป็นนักใจเกเรเอาละตุดุนตุดุนตุนตุนตุนบางระจันมาแล้วจ้ายี่ห้าโอ้โห แอะ แอะโอ้โหไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ อย่างนี้ต้องเจอฉันเอ็มอัพอิงอะอึงอะอิงอ้อนี่ยิงใส่แม่งเลยนะครับนี่ฉันคือนักล่าหมูป่าเอาละนี่เอาจะเอาไอหมูโดนตีไปนะครับนี่ฉันจะยิงใส่แขนมันเลย มาดิมาดินะครับนะโอ้โหมันไม่สู้เลยเว้ยเฮ้ยเอาอะไรวะน่ะนะครับนะโอ้โหฉันฉลาดพอฉันไม่ไปให้ไอ้แขนยักษ์ตีฉันหรอกอ่ะงั้นมึงอยู่ตรงนี้ให้แขนยักษ์ตีเลยแล้วกันนะครับนะอะไรกันว่าโอเคเอาละนี่โอ้โหแม่งท่าโคตรเท่นะครับนะจ้าโอ้ยลมแรงลมแรง ตายซะอ้าวกูตายแทนแอะนะครับนะไม่ได้ว่ะไอ้ธนูไม่รอด แล้วต่อมานักรบโรมนะครับนักรบโรมนี่น่าจะโยนหอกใส่หมูนะปึ๊บหมูตายนะครับนะแต่โดนไอพ่นแรงหน่อยนะครับนะโอเคเอาล่ะฉันตั้งสติได้แล้วสู้เพื่อเทพเจ้าคอยย่า โอ้มึงวิ่งไปไหนวะน่ะโอ้โหมึงตาบอดนะเนี่ยไอทหารคนเนี้ย ต่อมาเป็นอัศวินนะครับนะ ซึ่งโอ้โหมันอะไรวะนะอ้าว เข้ารอบเฉยนะครับบักอัศวินโอ้แม่งโอ้ยนะครับนะโอ้เอาล่ะต่อมานะครับผมคิดว่าเราต้องเพิ่มเลือดพวกนี้ว่ะถ้าเราเพิ่มเลือดพวกนี้ใช่ไหมมันจะสามารถลงไปตรงนี้แล้วก็โดนพวกนี้กินได้นะครับนะ นะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเอาล่ะต่อมาสปาร์ตันใช่ไหมสปาร์ตันบอกโอ้ข้ามาแล้วเอาละอย่าสู้พระเทพเจ้าคอยข้ามาแล้วอย่าโอ้ยลมแรงลมแรงโอ้โห โอ้โหนะครับนาลงไม่ตรงจุดว่ะแต่ก็ถึงไปถึงประมาณระดับ2ได้นะครับนะ แล้วต่อมาเป็นนักรบม้านะครับนักรบม้าบอกข้ามาแล้วเย้มาแล้วเว้ยโอ้โห มาแล้วความหวังของเผ่า Ancient นักรบนะครับนะโอ้โห ไปไกลกว่าโอ้โห แม่งไกลเกินนะครับนะโอ้โหนี่เลือดยังไม่ลดด้วยนะครับโอ้โห แม่ง20ได้มั้ง20ได้มั้งท่านผู้ชม20ได้มั้งนะครับนะโอ้โห นี่อาจจะเป็นเผ่าที่ ไปไกลที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับนะ เผ่า Ancient Human นะครับนำไปไกลที่สุดนะครับหรือว่านักรบโบราณนะครับนะโอ้โหมา ตัวอาจจะไม่ได้แต้มดีนะครับแต่ นักรบม้าได้แต้มดีก็ดีไปแล้วนะครับนะเอาละมาต่อมาตอนสุดท้ายอาคิลิสนะครับอาคิลิสบอกอ๋อมาแล้วลูกน้องฉันทำไว้ดีนะนี่โยนโล่ใส่แม่มเลยเอาละนี่พระเจ้านี่เอาละมาข้าขอสู้ตายย่าโอ้ยตีกูขึ้นไปด้านบนแล้วยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่งทิ้งดาบกับโล่เพื่อที่จะสู้เพื่อที่จะสู้ ตายไหมล่ะเพื่อที่จะสู้ เอาละครับต่อมาเป็นเจ้าโอปป้านะครับนะฉันคือโอปป้าโอเคเอาละฉันจะไปไม่ไปละไปโชคดีไปละกูฆ่าตัวตายดีกว่า อะไรวะ ยังไม่เริ่มแม่งก็ฆ่าตัวตายซะแล้วนะครับนะเรียบร้อยนะครับแค่หมูตัวเดียวเองก็ไม่ฆ่านะครับนะ แล้วต่อมาเป็นพี่บัวดำนะครับพี่บัวดำบอกข้าจะใช้หมัดที่ฉันสักลายมาต่อยหมูมันให้หน้าแหกไปเลย นักเลงไทยบ้านนะเว้ยยี่ห้าโอ้ โอ้โหมาแล้วนะครับตัวแรกอาจจะไปถึง3อุ้ยปลาฉลามโอ้โห4เลยว้าเป็นไงล่ะโอ้ตายนะครับแอะซีมองเท่งนะครับนะโอ้โหเกือบโดนปลาวานกินนะครับนะเอาละครับต่อมาเป็นนักเลงยากุซ่านะครับโอ้ตะกี้ไอ้บัวดำมันทำได้ดีฉันก็ต้องทำได้ดีแบบมันสิเอาละย่ามาแล้วเว้ยโอ้โหลมแรงโอ้โหโอเคเอาละมาตั้งสติ1 2ปะจ้า โอ้โหโอ้โหมาแล้วนะครับโอ้โหฝูงแซลมอนลุมกินโอ้ไม่นะไม่ไปฉัน โดนลุมกินเฮ้ยพวกเรากินมันเลยมันชอบกินเรา มันชอบกินเราแบบสดๆฉันจำได้อยู่ในร้านญี่ปุ่นโอ้บ้าจริงไม่นะปล่อยฉันฉันยากุซ่าโอ้โหจากญี่ปุ่นด้วยนะครับนะไอ้พวกแซลมอนน่าจะ ไม่ชอบใจน่าดูนะครับเรียบร้อยนะครับตายนะครับโอ้โหได้ไปถึงระดับหนึ่งก็บุญแล้วนะครับนะ เอาละครับต่อมาเป็นพ่อหนุ่มแวนเฮลซิงนะครับนักล่าปีศาจโอ้โหล่าไม่ละ เรียบร้อยแต่เอ๋ยังไม่เริ่มเลยเอาแล้วก็ต่อมานะครับเป็นแม่สาวหน้าไม้นะครับฉันจะยิงมันเลยเอาละ ยิงไม่ทันแอะตายอีกแล้วนะครับนะโอ้โหแต่ละตัวทำไมมันเบาบางจังเลยเอายังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายแอะเอาตายเลยนะครับเอา โดนจิ้มแอะ ตายดีกว่า โหแต่ละตัวนะครับนะถ้าไม่ใช่บัวดำนี่คือไม่มีใครไปได้ไกลเลยอะนะครับนะอ่ะรองสตันแมนหญิงสาวสตันแมนนะครับนะจะว่าไงเอาล่ะฉันน่ะตัวเบาที่สุด1 2 3โดด อ้าวไม่โดดล่ะเอ้าทำไมแค่ย่ออย่างเดียวล่ะที่จริงย่อเสร็จมันต้องโดดเลยนี่หว่าเอ้า ยังไงวะน่ะนะครับหมูก็งงนะครับโอ้อะไรวะทำไมมันไม่โดดล่ะไอ้หมอนี่นะครับนะ ฉันขี้เกียจโดดน่ะนะครับนะเอ้าอะไรวะอ่ะหมูขึ้นไปหามันดินะครับนะดูซิมันจะโดดไหม เอ้าไม่โดด อะไรวะหมูบอกโอ้ทำไมแกไม่โดดใส่ฉันล่ะอ๋อฉันไม่อยากโดดน่ะเอ้าอะไรวะ เอาละครับท่านผู้ชมเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะให้โอกาสน้องเขาหน่อยอ่ะจับปะจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วระเบิดระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิดตัว มาแล้วโอ้โหมาแน่นะครับนะสี่แบบบัวดำแน่โอ้โหสไลด์สไลด์อุ้ยไป5โอ้โหแค่4นะครับนะโอ้โหเกือบแล้วเกือบ5แล้วนะครับตะกี้เกือบไปถึงโมซาซอรัสแล้วนะครับนะ นะครับสุดท้ายนะครับก็มาติดตรงที่กับที่ บัวดำนะครับทำไว้นะครับสูงสุดนะครับของเผ่านี้นะฮะ เผ่ามนุษย์ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับเจอคอมมานโดหน่อยเป็นไงคอมมานโดบอกย่าฉันมาแล้วนี่เอาละถอยย่ำก้าวอ้าโอ้โหก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน ตายนะครับอะไรของมึงวะเนี่ยไอคอมมานโดมึงจะถอยทำไมวะเนี่ยมันยิงไกลไงมันไม่เข้าไปหาศัตรูนะครับนะมันจะเป็นเหมือนไอธนูไง แล้วต่อมาโทนี่สแตงนะครับวาชิมีวาไอวาไอเลดี้ I love you นะครับนะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาละถ้าจะยิงสิ่งที่ฉันประดิษฐ์มา1 2เอาหมูไปแล้วนะครับนะเอาชิบหายเอาอะไรวะนะครับ ยังไงต่อเอาโอ้แต่ละคนนะครับนะเผ่ามนุษย์คือแม่งโคตรห่วยแตกเลย ต่อมานะครับเป็นไอตัว NFT นะครับโอ้โหดูบุหรี่ด้วยเอาละฉันจะมาแล้วฉันคือหัวหน้าใหญ่สุดของเผ่ามนุษย์นี่โยนไปเลยลูกบอลอะไรก็ไม่รู้นี่หมูตายด้วยโอ้เอาละต่อยฉันต่อยฉันต่อยฉันโอ้ปีนปีนปีนโอ้โหตายแอะ อะโอ้ตายนะครับนะ ไม่สู้ว่ะนะครับนะ NFT ผมนะครับตายนะฮะตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนนะครับนะโอเคผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนพวกปลานะครับเป็นสัตว์อย่างอื่นนะครับนะใน EP ที่2นะครับก็รอดูกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมจะเอาปรับปนกันเลยนะครับทุกเผ่านะครับนะใส่ในทุกๆช่องของพวกเลเวลนะครับนะใครตกไปบึงตายบอกไว้เลยนะครับนะ แต่ในวันนี้นะครับเท่าที่เราเห็นกันมานะครับนะมีตัวอะไรบ้างที่ไปไกลนะครับมีโครงกระดูกหนึ่งแล้วนะครับนะไอตัวโครงกระดูกจากเผ่า Infernal นะครับ หนึ่งตัวนะครับนะแล้วก็ ม้าอีกหนึ่งนะครับนะผมไม่รู้มันฟุกหรือเปล่าหรือยังไงก็ช่างนะครับนะแต่ที่รู้คือมันไปไกลมากๆเลยนะครับแล้วรองลงมาจากนั้นก็อยู่ในระดับเลเวล4นะครับนะนั่นก็คือบัวดำกับสตันแมนนะครับนะ ซึ่งตอนนี้นะครับนะเราก็ได้ลำดับมาแล้วนะครับเอาละเรามาดูกันก่อนจบนะครับนะโอเคมาดูกันนะครับว่าใครจะไปได้ไกลที่สุดเอาละถ้ามันอยู่ด้วยกันพร้อมกัน4ตัวอย่างนี้1 2 3ไปโอ้พวกเราร่วมมือกันพวกเราจะไปกันแบบโอ้โห ไปแล้วโอ้โหไอตัวนี้ตลอดเลยอ่ะไอตัวนี้ตลอดเลยตัวขี่ม้าคือไปได้ไกลกับเพื่อนตลอดเลยโอ้โหนี่โครงกระดูกก็ตามมาเหมือนกันนะครับนะตูมโอ้โห สุความวางไก่พ้นส่วนตัวที่เหลือล่ะเอ้าบัวดำกูตกนะครับนะส่วนสาวสตันแมนก็คือไม่เข้ารอบเหมือนตอนแรกนะครับนะแต่ตอนนี้คือโอ้โห ดูกลางแขนเป็นปลาดาวเลยนะครับนะโอ้ฉันแม่งอยู่ตรงนี้นะครับนะโอ้โหเลือดยังเต็มอยู่เลยนะครับส่วนโครงกระดูกมันเหมือนตีขึ้นฟ้าไปนะก่อนหน้านี้มันไม่รู้มันไปไหนของมันแล้วว่ะนะครับนะดูไม่ทันนะครับนะแต่ตอนนี้คือโอ้โห ดูดินะครับนะ20ได้มั้งประมาณ15นะครับโอ้โห นะครับยังไงก็อย่างนั้นนะครับนะนี่โครงกระดูกนะครับนะตกลงมาแล้วตะกี้ตีสูงไปหน่อยนะครับไม่ได้ตีให้มันไปไกลนะครับนะโครงกระดูกก็เลยได้ประมาณสัก5นะครับนะ ประมาณเลเวล5นะครับส่วนโอ้โหส่วนนักรบขี่ม้าคือไปได้ไกลมากเลยนะครับนะนะครับสุดยอดโอเคตอนนี้ผมคิดว่า นักรบขี่ม้ากับโครงกระดูกก็อยู่ประมาณแชมป์กันนั่นแหละนะครับนะบางครั้งบางรอบมันอาจจะก้าวผิดก้าวหรือว่าเดินผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยทำให้หมัดตีไม่โดนตัวมันเต็มๆนะครับนะก็เลยอาจจะไปไม่ไกลนะก็แล้วแต่โชคด้วยนะครับนะโอเคแต่สำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้แหละนะครับนะในการ โดนหมัดเทพเจ้าดาวเหนือต่อยนะครับนะเพื่อวัดระดับเลเวลนะครับนะเป็นเหมือนกีฬาการแข่งขันนะครับนะโอเคแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับใน EP ที่2นะครับนะไม่ใช่ใน EP แรก โอเค เอาละนะครับก็รอดูต่อใน EP ที่2นะครับคราวนี้ผมจะเปลี่ยนพวกสัตว์ทะเลทั้งหลายนะครับเป็นอย่างอื่นนะครับนะโอเคก็รอดูต่อนะครับนะในวันพรุ่งนี้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้แต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้ละบาย
โอ้ยลิ้นพัน